One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงทำบ้านอยู่นะคะ เห็นไหมครับภาพปูยาวๆนี้ ก็เวลาเราเดินไปเดินมาไปทางโซนห้องน้ำห้องอาบน้ำล่ะค่ะ เมื่อเช้าช่างก็มาอยู่ค่ะ มาต่อท่อต่ออะไรก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ท่อด้านล่างทั้งท่อส่งความร้อนในบ้านแล้วก็ท่อน้ำมันเบียดกันมาแล้วก็มันมี รอยรั่วก็ว่าได้นะคะ แต่เขาต่อเรียบร้อยแล้ว ช่วงเช้าแล้วก็เอาเครื่องคล้ายๆ เครื่องปั่นไฟนะคะ แต่เป็นเครื่องเป่าความร้อน ลงไปตรงพื้นตรงนั้นเพราะว่าพื้นตรงนั้นมันมีความชุ่มชื่นนะคะ เพราะว่ามันก็รั่วมาเป็นอาทิตย์2อาทิตย์ก็ว่าได้นะคะเขาก็มาเป่าก่อนพรุ่งนี้เขาถึงจะมาดูอีกทีว่ามันเป็นยังไงถึงจะมาเก็บงานอะไรอีกทีหนึ่ง นะคะ เอาว่ากันไปเรื่องทำบ้านนะคะ คงไม่จบไม่สิ้นง่ายๆหรอกค่ะ แล้วก็หลากหลายคนคอมเมนต์มานะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับบ้านที่โตโต้อาศัยอยู่เป็นบ้านอพาร์ตเมนต์นะคะ แล้วก็มีประกันเกี่ยวกับบ้านพังซ่อมบ้านอยู่นะคะ ในส่วนซ่อมตรงนี้ ประกันก็จะจ่ายทางช่างทางทำพื้นทำอะไรให้เรานะคะ หลังเสร็จงานตรงนี้ นะคะ เพราะว่าบ้านที่อยู่ตรงนี้ก็คือบ้านซื้อนะคะ แฟนโตโต้เองเขาซื้อมา 20 ปีได้แล้วนะคะ แต่ก่อนก็เช่าบ้านอยู่เป็นหลังอยู่รอบนอกของเมือง แต่ตอนนี้อยู่อพาร์ตเมนต์กลางเมืองนะคะ แต่ส่วนที่เราจะทำห้องน้ำใหม่ มันคือ ประเด็นของเราไม่ใช่ของ ซ่อมของพังนะคะ เป็นประเด็นที่เราอยากจะทำใหม่เองตรงนั้นเราต้องจ่ายเองนะครับ ประกัน เขาไม่จ่ายให้นะคะ แต่กรณีบ้านเช่าก็จะไปอีกสไตล์หนึ่งนะคะ เจ้าของโครงการหรือเจ้าของบ้านก็จะต้อง ตกลงกับคนเช่าเองว่าถ้าอยากทำห้องครัวใหม่ ห้องน้ำใหม่ อะไรใหม่ใครจะจ่ายแบบไหนตรงนั้นก็คือส่วนตกลงของทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านเช่า เราอยากให้บ้านเราสวยถึงวันนี้คนนี้ไม่เช่าวันข้างหน้าคนอื่นได้เช่าอยู่สวยๆดีๆอาจจะได้ค่าเช่าเพิ่มตรงนั้นเราก็อาจจะต้องทำเองนะคะก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะเป็นยังไงบ้างคะถูกหวยรวยเบอร์กันหรือเปล่าคะวันที่1แล้วค่ะวันนี้ค่ะส่วนโตโต้ก็พอหอมปากหอมคอขาสีฟ้าเจเดเลยนะคะการเสี่ยงนะคะการลงทุนก็มีผิดมีพลาดธรรมดาสู้ๆกันต่อไปเด้อจ้า แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงฟุตบอลโลกนะคะ ไม่รู้ว่ามีใครชอบฟุตบอลโลกเหมือนโตโต้หรือเปล่าโตโต้ดูมาตั้งแต่วันเปิดสนามนะคะตั้งแต่วันที่20 พฤศจิกายนเป็นต้นมาเลยนะคะพอดีคู่ของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็เปิดสนามด้วยเราก็ดูไล่มาเรื่อยๆหลายต่อหลายวันติดต่อกันบางวันโตโต้ดู4คู่เลยทีเดียวนะคะจนตาแฉะไปเลยนะคะ เราเป็นผู้หญิงนะคะบางคนเพื่อนก็บอกว่าไม่เข้าใจพวกเกย์พวกกระเทยฉันไม่เคยเห็นเขาชอบฟุตบอลขนาดเธอ เราดูบอลนะคะแรกๆเราก็ดูผู้ชายไปด้วยนั่นแหละค่ะนักเตะทีมนู้นทีมนี้เราก็รู้จักหลากหลายคนนะคะส่วนตัวก็ตอนที่อยู่กับพ่อใหญ่เก่าโตโต้ก็ชอบดูฟุตบอลนะคะ แรกๆก็ดูผู้ชายแต่ดูไปดูมาเราก็ดูเกมการเล่นของเขาเราก็เลยติดเราก็เลยชอบก็ถือว่าติดเหมือนกันนะคะอย่างเมื่อวานนี้ก็ดู ทีมของเมสซี่นะคะอาร์เจนตินากับทีม โปแลนด์นะคะ เราก็ชอบนะคะ ทั้งสองทีมนั่นแหละค่ะใครชนะก็ว่ากันไปแต่ทั้งสองทีมนี้ก็ได้เข้ารอบสองกันมานะคะ และอีกอย่างกรณีหนึ่งนะคะที่เห็นในข่าวเผาบ้านเผาเมืองเผาตรงนู้นตรงนี้ พวกบ้ามันก็บ้าจริงๆนะคะสำหรับบ้าฟุตบอลยอมรับพวกฝรั่งมังค่าหัวมันก็ยิ่งแข็งยิ่งรุนแรงถึงมันกฎหมายจะแข็งกฎหมายจะขนาดไหนแต่การ ประท้วงเอ่ยการก่อจลาจลเอ่ยอะไรเอ่ยของเขามันก็ง่ายนะครับพูดตรงๆโตโต้ว่ามันง่าย แล้วก็ตำรวจทางบ้านเขาก็ไม่ได้ทำรุนแรงทำเต็มที่เหมือนทางบ้านเรานะคะ <coughs> เหมือนเกมฟุตบอลที่ผ่านมา 3-4 วันก่อนนะคะถ้าใครดูในข่าวก็จะเห็นนะคะที่โมร็อกโกเตะกับประเทศเบลเยียมนะคะเบลเยียมแพ้ไปนะคะโมร็อกโกชนะไป แต่ก็มีเหตุการณ์เผารถเผาอะไรกลางถนนหนทางทางฝั่งฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์3เมือง4เมืองใหญ่รอตเตอร์ดัมเดนฮากอัมสเตอร์ดัมแล้วก็ อีกเมืองนะคะ โตโต้เองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ถ้าทีมตัวเองแพ้เหมือนฝั่งทางเบลเยียมแพ้เกิดเหตุจลาจลกันเผากันอะไรกันทะเลาะกันอยู่กลางเมืองหลวงบรัสเซลนั้นมันก็กรณีหนึ่งเพราะเขาแพ้นะคะไอ้โมร็อกโกนี่ก็ชนะเขา แต่ไม่ได้ว่าไปประท้วงอยู่ประเทศตัวเองนะครับมาเผามาอะไรกันนี่มันดีใจเข้าใจว่าดีใจดีใจก็ยากเสียใจก็ยากเพราะพวกบ้ามันก็บ้าจริงๆยอมรับนะคะ เขาโยนพลุนี่แหละค่ะพลุเขามีพลุไว้ในมือตัวเองนี่มีพลุไว้ส่วนตัวไว้จุดปีใหม่เทศกาลนู่นนี่นั่นบางคนเขาก็แอบซื้อแอบสะสมไว้ทีนี้พลุใหญ่ๆถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกว่าพวกสามเหลี่ยมลูกๆอะไรกลมๆใหญ่ๆโยนไปตรงนู้นโยนไปตรงนี้โยนใส่รถตำรวจโยนใส่รถชาวบ้านมันก็ไหม้ทีนี้ก็ไหม้กลางถนนมันก็ขึ้นไปมันก็รวมกลุ่มกันพวกวัยรุ่นส่วนมากก็เด็ก14 15 16 17 18ไล่ไปถึง20 20ต้นๆนี่แหละค่ะเยอะ โตโต้ยังว่าทำไมไม่ไปกลับไปเผาบ้านเผาเมืองตัวเองแต่แฟนโตโต้บอกว่าส่วนมากพวกนี้มันก็เกิดอยู่ที่นี่ เกิดอยู่ฝั่งทางยุโรปนี่แหละนะคะมาใส่บ้านเขาอยู่แล้วมาทำมาหากินมาออกลูกออกอะไรได้สัญชาติเขาแล้ว โตโต้ ขอพูดตรงๆก็เลยก็แล้วกันถ้าไม่รักไม่ชอบไม่อยากอยู่บ้านเขากลับไปบ้านตัวเองเลยค่ะอย่ามาสร้างความเดือดร้อนนะคะสำหรับเพื่อนโตโต้เองอยู่ต่างประเทศก็คุยกันประมาณนี้นะคะก็บอกว่าทางประเทศที่พวกหนูอยู่นี่ก็เหมือนกันพวกลี้ภัยพวกอพยพมาออกลูกมาสร้างปัญหาเยอะมาก ไอ้ที่เรามากับแฟนของเราเองแบบถูกต้องจดทะเบียนสมรสหรือว่าวีซ่าแต่งงานหรือว่าอะไรกันมานี่ รัฐบาลมาไล่เอากับเราทุกบาททุกสลึงจริงๆนะคะไม่มีลดหย่อนผ่อนปลนให้พวกเราเลยพวกที่เรามาถูกต้องนี่แหละค่ะพวกเมียไทยพวกเมียเหมือนโตโต้ก็ช่างเถอะค่ะที่มาอยู่ เมืองนอกเมืองนาต้องดิ้นรนต้องต่อสู้กับทุกอย่างภาษีภาษาเขาต้องบังคับต้องสอบต้องอะไรทุกอย่างกับเรา หลายๆอย่างเราก็ต้องจ่ายเองแทบทั้งสิ้นแฟนเรากับเราต้องหาจ่ายเองแต่พวกมันพวกเขาอพยพหนีสงครามหรือหนีอะไรก็แล้วแต่แห่กันมานี่ค่ะ รัฐบาลโอบอุ้มเอาหมดรัฐบาลยุโรปทางฮอลแลนด์นี่ยิ่ง จ่ายค่านู่นค่านี่ค่ากินค่าอยู่อะไรให้เขาหมดแล้วบอกว่าวันข้างหน้าเขาเรียนภาษาก็สอบเสร็จเขาได้งานเขาจะใช้คืนไม่มีคืนในความคิดโตโต้ยังไงก็ไม่คืนก็โตโต้ก็ว่าใส่แฟนเหมือนกันนั่นนี่แหละรัฐบาลพวกเธอใจดีเกินไป การเลี้ยงงูเห่ามันก็จะเป็นประมาณนี้นี่แหละครับพวกบ้าบอลนั่นแหละค่ะพูดตรงๆคืนนี้อีกนะคะคอยดูนะคะ คู่โมร็อกโกจะได้แข่งกับ โปรไม่ใช่แข่งกับโครเอเชียคืนนี้คอยดูก็แล้วกันนะคะอย่างโครเอเชียเขาก็เป็นทีมแข็งนะคะทีมที่เล่นบอลเร็วบอลแรงนะคะคิดว่า พลิกล็อกอะไรขึ้นมาคืนนี้แต่ตำรวจก็เห็นเขาออกข่าวอยู่เมื่อเช้าก็กำลังประชุมกันว่าจะเตรียมรับมือแบบไหนแบบไหน ถ้าเป็นบ้านเรานะคะโยนพลุใส่ตำรวจยกตีนใส่ตำรวจยกเท้าใส่ตำรวจถุยน้ำลายใส่ตำรวจโอ้ยทั้งโดนจับทั้งโดนสารพัดคดีไปเรียบร้อยแล้วแต่ทางนี้ก็ เราเห็นในข่าวบางครั้งเรายังหมั่นเขี้ยวหรือว่าขั้นแขวน้ำตำรวจคือว่าเหตุแบบนี้คือว่าเหตุแบบนั้นแต่มันก็ ไม่ถูกใจเราหรอกค่ะแต่กฎหมายตัวอื่นความเข้มงวดอย่างอื่นการเป็นการอยู่ของประเทศเขาเราไม่ได้ว่าเขาก็ดีแต่เกี่ยวกับการนี่แหละค่ะสิทธิเสรีภาพอะไรต่างๆนี่แหละค่ะกับ การที่จะทำอะไรกับพวกหัวรุนแรงพวกที่มาเคลี้ยง ขวดเคลี้ยงระเบิดเคลี้ยงพลุเคลี้ยงอะไรใส่ร้านค้าด้วย มีแต่ความเสียหายนะคะหลังเกมฟุตบอลจบนะคะ แต่ก็โชคดีฮอลแลนด์ได้เข้าแล้วล่ะค่ะรอบ2ก็เข้าไปแล้วนะตอนนี้นะคะ เราไม่ได้บ้าบอลนะคะแต่เราชอบดูนะคะดูผู้ชายไปด้วยดูเกมการเล่นไปด้วยนะคะ ฮอลแลนด์ก็เข้าไปแล้ว นะคะกับเซเนกัลนะคะกลุ่มนี้เข้าไปแล้วกลุ่ม A นะคะกลุ่ม B ก็อเมริกากับอังกฤษก็เข้าไปแล้วกลุ่ม C ก็ฝรั่งเศสกับออสเตรเลีย เข้าไปนะคะกลุ่ม D ก็อาร์เจนตินากับโปแลนด์เข้าไปแล้วจับมือกันเข้าเมื่อวานนี้นะคะแต่คืนนี้ก็ คงจะอีก2 คู่2 คู่นะคะวันนี้คิดว่านะคะหรือว่า4 คู่ก็ว่าได้ นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้อีกนะคะแล้วก็รอบ2ที่จะแข่งกันอีกก็คือ วันเสาร์นี่แหละค่ะจะเริ่มต้นฮอลแลนด์ก็จะได้เตะ กับอเมริกาเราก็จะคอยดูคอยเชียร์เหมือนกันนะคะเซเนกัลกับอังกฤษด้วยนะคะ เอาว่ากันไปนะคะสำหรับฟุตบอลนะคะสำหรับใคร เดิมพันอะไรต่างๆปีนี้ก็อาจจะพลิกล็อกนะคะก็แบ่งรับแบ่งสู้แล้วกันนะคะสำหรับการเสี่ยงการลงทุนอะไรต่างๆก็คือไม่ได้สนับสนุนนะคะ แต่ละคนนะคะพิจารณาเอาดีๆนะคะมีเรื่องนี้แหละค่ะมาเล่าให้ฟังนะคะ การบ้าบอลบ้าอะไรเผาบ้านเผาเมืองบางครั้ง เราก็มองเหมือนมันเป็นปกติ แต่โชคดีว่าเมืองโตโต้เองเงียบสงบอยู่ค่ะ ถ้าชนะถ้าแพ้ถ้ายังไงก็รู้สึกว่าเงียบๆอยู่แต่ถ้าโซนทางเมืองใหญ่นะเขารวมตัวกันเชียร์ตามคาเฟ่ใหญ่ๆพวกวัยรุ่นมารวมกัน มันก็เชียร์กันเอาเป็นเอาตายสุดฤทธิ์สุดเดชจริงๆนะคะ ยังไงก็มีเรื่องนี้แหละค่ะมาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปนะคะบ๊ายบายค่ะ